หลังจากที่ออก ลาออกจากความเป็นครูก็มาทำธุรกิจตรงนี้หลากหลายหลากหลายความที่ว่าเรา พลังเรายังมีเยอะ ก็ทำจนลืมคิดว่าสุขภาพเราจะเป็นยังไงไม่รู้เรื่องเลย ทำทั้งวันวันนี้อยู่ภูเก็ตอีกวันไปอยู่ศรีสะเกษแล้วจะวิ่งอยู่ตลอดชีวิตอยู่แต่บนท้องถนนไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่บริษัทลักษณะนี้คือเราทำงานจนเราลืมนึกถึงสุขภาพ ตรงนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง จะไประนองอยู่ๆก็ขับรถลง ไปทางพระโต๊ะขับรถลงด้านซ้ายอยู่ๆว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรนะรถพยุจนกว่ามาถึงที่ชุมพร เพื่อนบอกว่าพี่พี่เองทำไมพูดพูดในปากเกียร์ปากเยบ้าง เราก็ไม่รู้เลยว่าตอนนั้นเราเป็นอะไร จนกระทั่งไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นเส้นสมองตีบจากนั้นก็มารักษาที่โรงพยาบาลทุ่งสงแต่กว่าจะเดินทางจากชุมพรมาถึง ทุ่งสงได้ตอนนั้นระยะเวลามันเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วแต่ก็ไปแล้ว จนกระทั่งเราดูแลรักษาสุขภาพตัวนั้นแล้วแล้วอาการต่างๆโรคต่างๆมันก็เรียงมาเป็นตักเลยจากที่เราเป็นเบาหวานอยู่แล้วไม่เคยกินยาหรือไม่กินยาความที่ว่าเราคิดว่า สุขภาพเราแน่นอนอยู่แล้ว สายตานี่เราก็มองเห็น ยาสิบกว่าปีทำธุรกิจสิบปีไม่กินยาเลย เชื่อมั่นในตัวเองว่าเรานี่แน่นอนเราเก่งอยู่แล้วตรงนี้ จนมาจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ในวันนั้นหมอว่าเป็นเส้นสมองตีบหลังจากนั้นเพียงแค่อาทิตย์เดียว เหตุการณ์ต่างๆมันก็ลงปัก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 ไปที่ที่ ตานี่เริ่มมองไม่เห็นแล้ว ชีวิตนี้ก็ นั่งนับวันจะถอยหลังถอยแต่เพื่อนก็คอยให้กำลังใจมาจนกระทั่งลูกต้องมาอยู่กับลูก นั่ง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 ทำใจทำใจ นั่งอยู่แต่บ้านจนกระทั่งน้องเสือ น้องหนูมาหา เอาสิ่งที่ดีๆเราเคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาเยอะนะคำว่าสินค้าสมุนไพรนี่เราชอบอยู่แล้วแต่ในร่างกายเรามันมีแต่ยาปฏิชีวนะอะไรก็ได้เอามาเลยน้องเสือเอามาเลยพี่กินทั้งนั้นแหละ แต่ว่าลูกไม่ไม่เข้าใจในตรงนี้ไม่รู้จะทำยังไงดี ลูกบอกว่าแม่ไปหาหมอก็แล้วกัน ในร่างกายแม่มีแต่ยาปฏิชีวนะทั้งนั้นเลยลูกเอ้ยอย่าให้แม่เป็นอะไรให้แม่ได้มีกิน ตรงสมุนไพรตรงนี้มั่งเถอะลูก จนกระทั่งได้ ได้ได้ใช้ใช้ในผลิตภัณฑ์ตรงนี้มันบอกไม่ถูกว่าจะดีหรือไม่ดีแต่กินครั้งแรก ตื่นมานี่ตานี่เปิดเปิดไม่ได้ต้องต้องใช้มือนี่ขีดลูกตาออกเพราะ ไอ้ในมันจะมี ขี้ตาเต็มต้องใช้ น้ำเกลือก็เช็ดอยู่ตลอดเวลาตื่นมาต้องเช็ดทุกวันนี้ต้องเช็ด ก็เลยว่าบอกไม่ถูกว่าดีหรือไม่ดีแต่ว่าจากที่สมองสมองนี่มันหมุนติ้วติ้วบ้านนี้จะหมุนมันก็ไม่หมุนแล้ว ลูกก็ถามว่าแม่จะเวียนหัวไหมไม่ได้เวียนลูกไม่มีเวียนแล้ว มันบอกไม่ถูกว่ามันเป็นมันเป็นเพราะอะไร แต่ว่าน้องเสือก็ให้อะไรมาก็เอาทั้งนั้น จนกระทั่งทุกวันนี้ ได้จิบไปได้ไปทางนั้นจิบแทนแทนเป็นน้ำ กินแทนน้ำไปเลยกินตลอดเวลามานี่ก็ต้องเอามาด้วย
สวัสดีสวัสดีท่านผู้
ก็คือเราพบของดีแล้วเราเราก็ไม่รู้จะบอกต่อยังไงได้แต่คือมาว่าน้องเสือพี่ไม่ไม่พูดพี่อยากจะมาตั้งใจจะฟัง ฟังอยากแชร์ประสบประสบการณ์จาก จาก บุคคลต่างๆเท่านั้นเองไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องมานั่งแชร์ให้ตรงนี้ฉะนั้นเราพบของดีแล้วเราก็บอกต่อเท่านั้นเองฉะนั้นใครจะ คิดอย่างไรก็ไม่ไม่ไม่รู้เราเราพบของดีแล้วเราก็จะเป็นเราคิดว่าตัวเราเองเปรียบเสมือนรถยนต์คันหนึ่ง รถยนต์ยังต้องเติมน้ำมันเครื่อง เพื่อเสริมสร้าง ไอ้อุปกรณ์ต่างๆในร่างกายคนเราอายุมาเท่านี้แล้วจะเจ็ดสิบแล้วเราไม่มีอะไรเข้าไปเสริมในนี้มันเหลือเชื่อฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรว่าพวกของดีถ้าอยากที่เราจะไปบอกใครเราลองกองของตัวเราเองก่อนถ้าเราจะรู้ว่าดีหรือไม่ดีเราถึงจะได้ไปบอกเขาด้วย ทั้งนี้เราก็ขอขอบคุณน้องเสือน้องหมูด้วยที่เอาสิ่งที่ดีๆเอามาให้พี่ ก็ขอขอบคุณตั้งแต่ได้ถามว่าน้องเสือพบประธานหรือยังสินค้านี่มาจากที่ไหน ถามเขาว่า รู้สึกว่าก็มามาพบแล้วท่านประธานพบหรือยังไปพบบริษัทหรือยังไปไปหาไปเจอเจอเลยน้องเสือบอกว่าไปพบมาแล้วไปหามาแล้ว แค่นี้เราก็พอใจแล้ว